อืม
อืม
ใครถามอ่ะ
ไปนะคะอ่ะพี่โก้ขาอนุญาตถามกับการมาร่วมคอนเสิร์ตนี้ครับพี่โก้เป็นยังไงบ้างครับพี่
มา โอ้โห เมื่อสักครู่เนี่ยพี่พูดไปบนเวทีแล้วว่า
<laughs> โอ้โห
อันนี้ขอโทษทีนะ ซุปเปอร์เตอร์ขอโทษที ในยุคเนี้ย จะบอกว่าไงนะ ในยุคพี่แล้วกันไม่บอกในยุคนี้ดีกว่า เดี๋ยวทัวร์ลง ในยุคพี่เนี่ยแจ๊สซี่คือ นักร้องศิลปินที่ดีที่สุดเก่งที่สุด
อืม
แล้วมีอัลบั้มที่ดีที่สุดซึ่งยังไม่เคยออกคอนเสิร์ตเลยนี่คือครั้งแรกเพราะฉะนั้น คอนเสิร์ตเนี่ย พี่โก้เองกับน้องเก่งและทาเคชิแบนด์เนี่ยตั้งใจมากพี่ตั้งใจกันมากที่เราจะทำคอนเสิร์ตแจ๊สสักครั้งหนึ่ง
มา
ให้เสียงดีที่สุดนะครับให้การเรียบเรียงดนตรีดีที่สุดแล้วออกไปแบบ
ก็เมื่อกี้แค่สั้นๆเมื่อกี้ก็โหขั้นเทพขอโทษได้ข่าวว่าเพิ่งซ้อมเมื่อเช้า
ดีไหมอ่ะ หือ เอาเมื่อเช้า
เพราะว่าเกลไปเปลี่ยนเพลง ขอให้เพิ่มเพลง
เมื่อสักครู่เป็น
แล้วเขาแบบเซอร์ไพรส์ได้ดีเพราะว่าเรามีโปรดิวเซอร์มา4ท่าน
ใช่
ก็เลยต้องทำให้ดีที่สุดแล้วออกมาโอ้โห
ต้องทำให้ดีเลยครับ ต้องทำให้ดีสุด
เล่นไปเกรงไปเลยล่ะ
ครับ
เกรง
ครั้ง
ครูบาอาจารย์
ดิฉัน
หนึ่งในชีวิตนักดนตรีนะครับในชีวิตของพี่โก้เนี่ยพี่ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พี่ๆก็เป็นหลักในแวดวงนักร้องศิลปินนักร้องไทยแล้วก็เป็นไอดอลของพี่โก้ทุกคน
มาเลย
ค่ะ
พี่เกลเลือกมาทุกคนตอนแรกเลยนี่เล่าสดๆให้ฟังได้ไหมพี่ไอและน้องๆ พี่เกลบอกจะทำคอนเสิร์ตแจ๊สซี่นะ พี่นึกไม่ออก ครั้งแรกเลยที่สตาร์บัคนึกไม่ออกจะทำยังไงวะตอนแรกนึกว่าถ้าทำคอนเสิร์ตพี่เกลเลยพี่นึกออกแต่ทำคอนเสิร์ตแจ๊สซี่นึกไม่ออก
ไม่เอาหนูยังไม่อยากเดียว
จนกระทั่ งวันนี้พอได้ซ้อมปุ๊บรู้เลยว่าเพราะเหตุใดพี่เกลอยากทำแจ๊สซี่
อืม
เนาะ
คือไอ้เพราะเหตุนั้นน่ะแหละอยากให้น้องๆพี่ๆทุกคนสื่อมวลชนทุกคนนะฮะพี่ๆนะ อยากให้ทุกคนมาดูกันว่า ความตั้งใจนี้เนี่ย กับวงการดนตรีของไทยเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นและก็เป็นความตั้งใจที่ดีและจะเกิดขึ้นดีที่สุด ในวันที่วันอาทิตย์นะที่6กรกฎาคมนะครับเราจะไม่พลาดนะครับ
ค่ะ
พอมันเป็น
ค่ะ
พอมันเป็นคอนเสิร์ตที่หลายคนคาดหวังรวมกับศิลปินที่แบบระดับตัวแม่กันทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ในการ produce ในการทำโชว์ต่างๆพี่โก้มันกดดันไหมอ่ะ
<laughs> กดดันไหมโอ้โห
ดูหน้า
อย่าเรียกว่ากดดัน
คือตอนนี้
เรียกว่ากังวลเลยดีกว่า
เรียกสุภาพสตรีทุกคนเป็นชื่อพี่เกลหมดเลย
อ๋อเหรอ
บอกพี่เกลว่าคุยกันแทบทุกวัน
ตะกี้ไม่ตะกี้ขึ้นไปยังเรียกไอเป็นพี่เกลบอกเดี๋ยวฉันชื่อพี่ไอค่ะ
วันละหลายรอบ พี่เกล คือกดดันไหมไม่ได้กดดันหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่า ต้องสะกดจิตเนาะพี่ต้องสะกดจิตว่าฉันจะต้องทำอันนี้ให้ดีที่สุด
คือโก้อะมีงานเยอะงานนู่นนี่นั่น
และ
แต่ว่าโก้อะทำดีที่สุดทุกงานอยู่แล้ว
จะทำให้ดีที่สุดเลยพี่เกล
I know this one อยู่จะยิ่งดีเพราะว่าอยู่ชอบอัลบั้มนี้เป็นส่วนตัวด้วยไง
เป็นแฟนอยู่แล้วนะครับ พี่ว่าหลาย ๆ คนที่ดูข่าวเนี้ย บางพี่ว่าหลายคนไม่รู้จักนะ บางคนไม่รู้จักพี่โก้ด้วยซ้ำ
ไปกดดูเลยค่ะ มีอัลบั้ม
แจ๊สซี่
Jazzy ใน YouTube เดี๋ยวมันจะขึ้นมาไม่ต้องห่วง
เคยฟังไหมอ่ะ จริงป่ะ จริง
เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครรู้
จริงเหรอ
จริงๆแต่ว่า
มีรุ่นใหม่ๆจะไม่มี
อยากฟังอยากให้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 ฟังนะครับ
พูดถึงแบบจริงคอนเสิร์ตนี้นะคะ นอกจากแฟนคลับของ Jazzy แล้วเนี่ยอยากจะเชิญน้องๆ
อืม
คนที่รักดนตรีนะไอ้
อืมอืม
ใช่รุ่นใหม่
ว่า คือเนื่องจากอัลบั้มเนี้ยศิลปินหรือว่าโปรดิวเซอร์ระดับครูบาอาจารย์ทั้งสิ้น แล้วก็พอมาเป็นนักทีมวงดนตรีที่ arrange ใหม่โดยโก้ต้องบอกว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่
อืม อืม <laughs> ใหม่ใหม่
ในวงการแจ๊สรุ่นใหม่นะ
เขินเลย
รุ่นใหม่นะอ้าวก็คือแบบอ่ะส่งต่อกันไปเรื่อยเราอยากได้เด็กรุ่นใหม่นะคะ
นี่ใหม่ต้องงี้ อ่ะ
มาดูคอนเสิร์ตนี้แล้วก็
อืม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 
มันอาจจะแบบสร้างแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้น้องๆก็ได้นะคะ
ใช่
แน่นอนครับ
สำหรับน้องๆนักร้องนักดนตรีทั้งหลายเนี่ยค่ะ
อืม ครับ คิดดูนะพี่ไอและน้องๆนะ เราดูคอนเสิร์ต Norah Jones ไม่แปลกนะโอ้เจ้าเสียงดีโอ้ร้องเพลงดีเพลงเพราะแต่ครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตเพลงไทยอะ
อืม อืม
Jazzy เพลงไทยที่แจ๊สซี่อ่ะอันนี้แหละคือปรากฏการณ์ใช้คำนี้ไม่ผิดปรากฏการณ์ของดนตรีนะ
ใช่
แต่เราก็มีสากลด้วยนะ
ครับ มีด้วยอันนี้มีด้วยมี
ยอมไม่ได้ <laughs> สากล
พี่เกลมาจากเพลงสากลไงมาจากเพลงแจ๊สอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ออกตัวว่าเพลงไทยยังร้องไม่ค่อยเพราะเพลงสากลนี่สู้ตาย
เนาะ เพราะ อ่ะ
ซุปเปอร์เตยค่ะในฐานะตัวแทนของคนรุ่นใหม่ค่ะกับเพลง
อยากฟังใคร
Jazzy เองเป็นยังไงบ้างคะ
เตยก็ในฐานะเป็น นักร้องรุ่นหลังแล้วนะคะ ก็มาในฐานะแฟนคลับของพี่เกลด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆ
ครับ
ศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะเตยก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่เกลจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตกันเยอะๆตัวเตยเองก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะอันนี้เตรียมจะจองบัตรแล้วนะ
โอ้ย
ยังไงก็ต้องมาว่าจะได้
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นการเหมือนที่พี่โก้บอกสร้างไฟสร้างแรงบันดาลใจให้กับการเป็นนักร้องของเราว่าแบบเนี่ยดนตรีดีๆมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยก็เชิญชวนทุกคนนะคะ
อืม โอ้ ใช่ใช่
โอเคนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับแจสซี่
วันนี้ก็คุณแม่ก็เป็นแฟนคลับ
โอ้ดีใจดีใจ
คุณแม่
ก็เมื่อกี้นั่งร้องตามเพลงเลยค่ะ
ดีใจมาก
โอ้
มาให้กำลังใจพี่ๆศิลปินทุกคนด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากันเยอะๆนะต้องชวนแบบเครือข่ายอย่างนี้แบบว่ามาคนเดียวชวนเพื่อนคนเดียวไม่ได้ให้เพื่อนชวนเพื่อนครอบครัวต้องมาเนาะพี่น้องต้อง
ค่ะ อืม
เพราะฟังได้ทุกรุ่นเลยทุกรุ่นเลย
มา ใช่ได้ทุกรุ่น
อยากย้ำอีกครั้งค่ะคอนเสิร์ตเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมนี้นะคะ จะเปิดให้จองบัตรวันศุกร์ที่ 28นี้มะรืนนี้เนาะวันศุกร์
อืมอืม
แล้วก็กดไปที่ Line แอดนะคะ @G2Ticket
อืม
ได้เลย
โหขายเองเลย
ขายเองเลย
สุดยอดอ่ะทำได้ยังไงเนี่ย
เปิดไลน์รอเลย
เอ้ย
เปิดไลน์
เพราะหนูมีเพื่อน G2 Ticket แล้ว
โอ้
เปิดไลน์รอ
มีใช่ เพราะว่าเรา G2 Ticket มาตั้งแต่คอนเสิร์ตที่แล้ว
ครับ
คนพวกที่เคยดูคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะส่งข่าวไปทางนั้น
อ่า
พูดเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ระบบเสียงดีแน่นอน
ด้วย
แน่นอนครับ
แน่นอนระบบ
ระบบ
แน่นอนครับ
เสียงนี้ต้องมาอย่างแรกเลย
เสียงระบบโชว์ดีแน่นอน
ระบบเสียง
ถ้าไม่มาเนี่ยพี่เกลไม่ยอม
ไม่ยอม
บอกเลยไม่ยอม
<laughs> ไม่ยอม
ต้องโทรลากพี่โก้แน่น่ะพี่โก้เช้านี้ต้องซ้อมนะ วันคอนเสิร์ตวันอาทิตย์เนี่ยดีนะพี่เกล
ใช่ไหม วันอาทิตย์ใช่
ดีมากดีมากนะครับ
คือเราคุยกันตอนแรกเกี่ยวกับว่าจะเป็นวันเสาร์เดี๋ยวว่ามันรถติดนู่นนี่นั่น
วันอาทิตย์ดีจริง
แต่วันอาทิตย์มันชิลๆมาตั้งแต่กลางวันเลย
ครอบครัวเลยวันครอบครัวเลยนะครับ
ใช่แล้วก็งานเดียวว่าจะไม่เริ่มดึก
อืม
งานก็น่าจะประตูเนี่ยเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นเรามีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่าย
อื ม โอ้โห
อืม
แล้วก็ <laughs> ชอบเราชอบ CDC
ชอบชอบ ชอบอาหารหรือเครื่องดื่มครับ
เราชอบ CDC Ballroom ก็เพราะเหตุนี้แหละ <laughs> ขอบคุณคุณเปิ้ล
ครับครับ
มากเลยจาก CDC นะคะ ก็4 โมงแล้วก็ประมาณสัก5 โมงแล้วก็เปิดประตู แล้วคิดว่าน่าจะสัก6 โมงไม่เกิน6 โมงครึ่งเนาะ
อืม
เริ่ม
ไหวไหมมันเร็วไปไหม
เห็นหน้ากันก็อยากเล่นอยาก
โอ้ย
เอาแล้วเนาะเนาะเนาะก็
เริ่มเร็วอ่ะอยากเล่นแล้วอ่ะ
เล่นแล้ว
จะพยายามให้เร็วเพราะว่ามันจะได้เป็น late night เกินไปนะคะ
เนาะเนาะ
เย
มากั่นนะครับ
ขอบคุณค่
มา
ขอบคุณนะ
ะ
กันเยอะๆนะคะขอบคุณนะคะสนุกแน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ